สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับเล่าให้ฟังหลังจบ by SUMEB Laugh&Learn นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับพวกพี่ๆทีมงาน DekDu Friday Live Session สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะมานั่งจับเข่าคุยกันแบบชิลๆนะ มาเล่าแบบประสบการณ์กันหน่อยการทำ DekDu Friday Live Session เนี่ยมันเป็นรายการใช่ไหม
ใช
เป็นรายการที่แบบเป็นพื้นที่ให้พวกพี่ๆน้องๆเนี่ยชาวศิลปากรนะได้โชว์ศักยภาพของตัวเอง
่
แบบบางคน ได้เล่นดนตรีแบบบางคนเนี่ยแบบเก่งดนตรีมาก แต่แบบเฮ้ยไม่มีเวทีได้ไปโชว์อ่ะ เนี่ย DekDu Friday Live Session เนี่ยจะพาแบบชาวดนตรีเหล่านั้นอ่ะออกไปสู่โลกภายนอกก็มาดูกันหน่อยว่าอยากรู้เลยมันเกิดขึ้นมาได้ไงครับ
อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเลยค่ะ เราเนี่ยไม่รู้ค่ะว่า ในวงดนตรีคณะเราใช่ไหมคะ ก็มีเก่งเยอะแยะมากมาย แต่ว่าค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยมีพื้นที่นะคะ เราก็เลยเฮ้ยเราจะทำยังไงดีนะอ่ะเป็นไง onsite ดีไหม
เหนื่อย
อุ้ยล้อเล่นค่ะไม่เหนื่อย แต่มันยังไง มันยุ่งยากมันเยอะค่ะ เราก็เลยจัดเป็นออนไลน์
มันเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับอยากรู้ว่าไอ้มันแบบ DekDu Friday Live Session เนี่ยมันมีโลโก้หนึ่งที่แบบเป็นภาพจำของใครหลายๆคนเลยอะ ใช่ไหม ก็เลยอยากรู้อะว่าแบบเฮ้ยไอ้โลโก้นี่มันมีที่มาอะไรไหม
ตอนแรกเนี่ยเราก็เอ๊ะเราจะเอาโลโก้เป็นยังไงดีให้คนแบบเห็นแล้วแบบจำได้เลย ตามชื่อเลยค่ะ เด็กดุเราก็เริ่มแล้วมีเด็กดุมันจะดุยังไงวะคือมันต้องซนต้องดุต้องสนุก เราเลยเป็นไงเราเลยทาหน้านี้ค่ะนี่ทำ
ทำอย่างนี
นี่อย่างงี้เราก็เลยได้เป็นโลโก้นี้ค่ะปึ๊บ
้
เอาคุณจะตอบทำ
เอาขึ้น insert ขึ้น insert ปุ๊บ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 
แล้วรู้ไหมคะว่าใครออกแบบนี่ค่ะ คนนี้นะคะ
คนออกแบบโลโก้
ลายเส้นที่ทุกคนได้เห็นนะคะ นี่ค่ะน้องนี้น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อใบตองนะคะ
หลายคนอะที่ดูอะจะแอบสังเกตเพื่อนๆเราเนี่ยจะสังเกตแน่นอนว่าเฮ้ยมันมีเด็กเมฟเพื่อนเรานี่หว่าที่ไปเล่นอยู่ก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยแบบมันมีวิธีการคัดไหมหรือว่าแบบไปเชิญชวนเขามายังไงเขาได้เขามาเล่นในรายการนี้ครับ
จริงๆแล้วเราอะไม่ได้คัดแบบจริงจังนะ เราเห็นพี่ๆเพื่อนๆมีวงดนตรีที่แบบสร้างขึ้นมาใหม่อย่างเช่นแบบชูโรสที่มีเด็กเมฟด้วยอะไรอย่างนี้ก็คือเขาเหมือนสร้างวงกันมา เพลงเพื่อนเราดีขนาดนี้ส่วนลึกในความทรงจำชูโรสนะคะแปะ ก็คือแบบเพลงดีมากแต่ว่ายังไม่มีงานเลย ลองไปชวนมาเล่นให้รายการเราไหมคนจะได้เห็นมากขึ้นนะ จะได้แบบโชว์ฝีมือพี่ๆวันเวลาอะไรอย่างนี้ ก็แบบชวนเขามาเล่นด้วยกันใช่
โหแต่สำหรับบางคนนี่ก็กลายเป็นเวทีแจ้งเกิดเลยนะเฮ้ยเพลงที่ไม่ได้รู้จักแบบเฮ้ยเพลงในศิลปากรเทสศิลปากรเป็นอย่างนี้เหรอ บางคนก็ได้เห็นแล้วแบบโครงการที่ดีอะไรแบบนี้รายการที่ดีๆแบบนี้มันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นบ้างไหม
โอ้โห
มี มากมายหลากหลายสิ่งช่วงที่เราจัดนะคะ มันเป็นช่วงแบบพร้อมๆกับงานเยอะมากงานนี่แบบเต็มไปหมดเลยก็เลยทำให้แบบอาจจะไม่มีพี่ๆที่จะมาช่วยทำเรื่อง sound ได้อะไรอย่างนี้ เราเลยต้องแบบไปหามาหาอย่างยากลำบากเลยว่าแบบจะมีใครมาทำให้เราไหมก็ไปหามาได้แล้วก็ผ่านไปได้นะคะ
แต่แบบที่สุดๆก็คือการหาคนทำ sound ใช่ไหม
ใช
ใช่
แบบว่าคนมีคนทำ
่
sound อะไรอย่างเงี้ยแบบด้วยความที่มันเป็น live session อะไรอะไรมันก็ต้องแบบสด แต่ว่าอย่าสดมากเดี๋ยวมันจะฟังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบหาคน
ใช่
mix แบบไปกราบเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเราไม่มีตังค์อ่ะนายแบบ
ช่วยหน่อย
เออช่วยหน่อยทำให้เราฟรีได้ไหมเราก็เลยได้นี่นะคะคิม Morning Call เราแปะแปะอย่างนี้คิมขอบคุณมากเพื่อน
เด็กเมฟทุกคนจะเข้าใจสถานการณ์นี้ดี
ถู
ใน
ก
<laughs> การหาคนมาเข้าร่วมเนี่ย คนมาแบบใครที่ก็ได้ที่สามารถช่วยเราได้อะ
ถูก
แต่สุดท้ายอะมันก็ออกมาดีนะ ถึงใจมากเลยอะ
ต้องขอบคุณพี่ๆทีม sound เลยแบบเก่งกันมากๆพี่ๆดุริยางค์เราเองนะคะพี่ๆดุริยางค์เราเองแบบคนไหนสนใจนะติดต่อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆเราทำให้หมด
ใช
เอาเลยค่ะ
่
พูดเล่นนะติดต่อหนูดีกว่า
มีใครไหมที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เขาแบบเราอยากจะชื่นชมเขาหรือว่าเขาซีเรียสมากหรือว่าเราอยากจะยกย่องให้เฮ้ยคนนี้แทบจะเป็น MVP ของรายการนี้เลยอ่ะ
ส่วนตัวอยากให้เมจิเป็น MVP เพราะว่าเมจิเป็นคนหาว่าแบบจะมีใครมาเล่นบ้าง
เฮ้ย
ใครจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ตอนที่เราบอกว่าเรามีปัญหากันอะเมจิก็เป็นคนหามาว่าแบบทีมสาวคนนี้แหละมาช่วยพวกเราได้ กู้สถานการณ์กู้โลกเวอร์
สู่ชีวิต
เป็น feel แบบทีมหา
ใช่
พี่คะพี่เป็น feel แบบ เป็นคนกล้าเป็นคนกล้า
Yes
ขอช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยนี่เขานี่ต้องให้เขาไง
ใช่
โอ้ยชมงี้ชมกันต่อหน้างี้ผมยาวเลย
เออน่ะผม
ทัดหูทัดหูจะเกิน
ทัดหูแล้ว แต่ตรงหูไม่มีผมอะทำไง
ก่อนจะลากันไปนะ แบบอยากฝากอะไรถึงคนที่ชอบรายการนี้ไหมแบบเมื่อฝากถึงซอนก็ได้ แบบชอบรายการนี้มากอ่ะแบบอยากฝากอะไรไหมสำหรับคนที่ดูรายการเด็กดู Friday Live Session อะไรอย่างเงี้ย
เนยเม็บนะครับ <laughs> ก็อยากจะฝากคลิปสัมภาษณ์ของพี่ๆนะครับทุกวงเลยคือตลกมากทุกคนลองเข้าไปดูอยากเป็นอะไรอยากเป็นช่างไฟ อยากเป็นช่างไฟบางวงมาอยากเป็นช่างไฟบางวงพูดประวัติวงตลกมากทุกคนลองไปดูนะคะคลิปสัมภาษณ์แล้วก็ฝากวงพี่ๆด้วยนะคะ สงสัยมีวงอะไรบ้างไปดูค่ะไปดูรออะไรอยู่ไปดูเลยตอนนี้
ไม่ฝากอะไรมาก ชอบไลค์แชร์แชร์เลยแชร์อยากมีรายการแบบนี้แชร์อีก เดี๋ยวเอามาอีกมีวงในศิลปากร100วงเดี๋ยวทำเลย100 EP เอ้ยถ้าอยากดูอ่ะก็ติดตามไอ้ชื่ออะไรนะ
Official ใน YouTube นะคะ
ติดตาม SUMEB Official ใน YouTube เดี๋ยวจะมีแบบมีกิจกรรมมีงานพาวงในศิลปากรไปเล่นมีงานแบบให้มาเดินที่ศิลปากรอะไรอย่างเงี้ยรอติดตามไว้เลย วงดีๆ
สุดท้ายนะคะ ก็อยากจะขอบคุณผู้ชมรายการของเราทุกคนนะคะ ว่าที่คอยติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ เย
เย้ แล้วก็ขอบคุณโอ้โหพี่ๆเด็กดู Friday Live Session อีกครั้งนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเล่าให้ฟังหลังจบนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แต่ถ้าอยากติดตามเรื่องราวดีๆ SUMEB Laugh&Learn ความสนุกสุดวุ่นวายอะไรต่อไป ปุ่มติดตามอยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอื้อมมือไปกดให้หน่อยนะครับ บ๊ายบาย แล้วตอนนี้ SUMEB Laugh&Learn ก็เดินทางมาจนถึงสิ้นสุดทางถนน มันคงจบแค่นี้สินะ ไม่ใช่จ้า เรายังมีรายการอื่นๆ อีกอยู่ในช่อง YouTube และ TikTok ของ SUMEB นะครับ ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แต่ถ้าอยากติดตามรายการอื่นๆที่สนุกมากกว่านี้หรือเปล่า ต้องไปดูนะ อีกมากมายปุ่มติดตามอยู่ใกล้อย่าลืมเอื้อมมือไปกดได้หน่อยนะครับ